ครับ ว่าที่อนุมัติสัมปทานแปลงใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย ที่ให้มีการเช่ากันเนี่ยด้วยราคานี้เนี่ย ที่ไม่ยอมไปจัดสรรให้กับประชาชนธรรมดานั้นเนี่ยนะครับที่เขาจะได้แบ่งปันกัน อย่างที่ถูกที่ต้องอย่างที่ถูกที่ควรนั้น เจ้าเดียวเอาไปหมื่นไร่อย่างเงี้ย แทนที่ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับ10 ไร่ก็ได้1,000 ไร่5 ไร่ก็ 2,000 ไร่ มันมีประโยชน์กว่ามากมาย รัฐก็ได้ราคาเท่าเดิมเลยครับ ราคาเท่าไหร่ให้เศรษฐีเช่ากับคนจนเช่าเนี่ย ราคาเท่านี้ชาวบ้านมีปัญญากันทั้งนั้นอ่ะ แต่ประชาชนไม่มีโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะเอากันจริงๆนั้น ว่ากันดีครับ หรือการขอสัมปทาน ไม่ว่าจะทำเหมืองหรืออะไรกันทักอย่างนี่นะครับ ทุกกระบวนการเนี่ยนะครับนำพา เป็นเรื่องของการจัดสรรผลประโยชน์ กันทั้งสิ้น แม้กระทั่งเนี่ยครับการศึกษาผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย หลายเรื่องมันจึงเป็นปัญหา และที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า ถ้าไม่มีการวางแผนกันดีๆเนี่ยครับจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ นั่นคือโครงการที่หม่อมอุ๋ย นะครับได้กล่าวในการปาฐกถาเรื่องกลยุทธ์การขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตมั่นคงและยั่งยืนว่า รัฐบาลมีแผนที่จะทำ เศรษฐกิจให้เติบโตด้วยการเปิดอุตสาหกรรมใหม่จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว คือการเปิดโรงงานขุดเจาะเหมืองแร่โปรแตสที่ผลสำรวจล่าสุดพบว่าแร่โปรแตสมีอยู่ 400,000 ล้านตัน ซึ่งจะมีมูลค่า 2 ล้านล้านบาท เพราะรัฐบาลคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำเนื่องจากมีเทคโนโลยีสะอาดมาช่วยได้ จึงคิดว่าจะทำ ซึ่งในเดือนนี้และเดือนหน้าจะเซ็นอนุมัติเปิดได้1แห่งและเซ็นกลางปี1แห่งปลายปี1แห่งรวมเป็น3แห่ง ผมไม่ได้ขัดข้องความเจริญอะไรของประเทศนะ แต่ถ้าใครจำกันได้เนี่ยนะครับ เอาเรื่องเนี่ยนะครับที่คนเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่อง ไอ้ เสียตันโอยอันนี้นะครับ อิชิตันเนี่ย ที่เกิดไอเดียบรรเจิดเนี่ยนะครับทำหิมะเทียม ด้วยการเอาเกลือเนี่ยนะครับ ไปเทพื้นเขาก็อ้างว่านะครับสามารถป้องกัน ไม่ให้เนี่ยนะครับ ดินเค็มหรือว่า น้ำได้ชะ นะครับความเค็มของเกลือลงได้ผลกระทบ นั่นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตของจังหวัดเชียงใหม่ มีการวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่เหมืองโปรแตสที่ว่านี้เนี่ยครับ ที่ในประเทศไทยมีเป็นลำดับ3ของโลกเนี่ย ที่เขามีการต่อต้านและทำไม่สำเร็จจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกกับหม่อมอุ๋ยลองไปศึกษาดูว่า เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าจะแปลงอุดรธานีหรือชัยภูมิหรือที่ใดก็ตามนั้นเนี่ย เมื่อเนี่ยนะครับจะเอาโพแทสเนี่ยนะครับ ก่อนจะถึงโพแทสนั่นคือเกลือ และเค็มเนี่ยนะครับเกลือนี้เค็มกว่าเกลือปกติ ไม่รู้กี่เท่า และปริมาณมหาศาล ที่เขาต่อต้านก็คือว่าเมื่อจะเอาโพแทสต้องเอาเกลือขึ้นมาก่อน และปริมาณเกลือเนี่ยนะครับ มโหฬาร นะครับเวลานั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้มองสนามหลวง นะครับแล้วก็นับความสูงของตึกเนี่ยนะครับ หลายสิบชั้นอาจจะเป็นร้อยชั้นด้วยซ้ำผมจำตัวเลขไม่ได้ เขาบอกปริมาณขนาดนี้เนี่ยนะครับมันน่ากลัวก็คือว่า ไอ้ระบบการป้องกันเนี่ยนะครับ ที่ไม่ให้ฝน นะครับหรือว่าความเค็มของเกลือ ลงไปในดิน นะครับและลงไปในน้ำมันจะเกิดปัญหาดินเค็ม มันจะเกิดปัญหาน้ำเค็ม แล้วเกษตรกรมันจะพินาศ ความจริงโพแทสที่จะทำเนี่ยคือ นะครับเอาละมองดูว่า เอาเกษตรกรจะได้ประโยชน์ ดูการส่งออกจะได้ประโยชน์ เกษตรกรไม่มีโอกาสใช้แล้วครับแถวนั้น เพราะว่าดินจะนะครับจะปลูกพืชใดๆไม่ได้เพราะจะมีสภาพดินเค็ม และน้ำก็น้ำเค็ม ท้ายที่สุดนะครับจะกลายเป็นปัญหาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากให้หม่อมอุ๋ยได้ติดตามศึกษาว่า ในอดีตเนี่ยนะครับ ที่ทุกฝ่ายก็รู้ นะครับตัวเลขกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพย์ก็รู้มากมาย ว่าประเทศไทยมีโพแทส แต่ระบบอุตสาหกรรมต่างๆการศึกษาผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อม อย่างจริงจัง การออกแบบมาตรการป้องกัน ไม่ให้ดินเค็ม ซึ่งจะอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ คนอนุมัติเนี่ยนะครับไม่กี่ปีก็ตายแล้วตามอายุไขเนี่ย แต่ความเค็มของดินของน้ำนั้น มันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรม มันจะได้ไม่คุ้มเสีย ถ้าไม่มีการวางแผนกันอย่างจริงจัง นี่ก็จะกลายเป็นเรื่องท้ายที่สุดเนี่ยครับ ผมก็เคยไปอยู่กระทรวงทรัพย์ผมรู้ว่าขยับเนี่ยนะครับชาวบ้านก็ออกมาเต็ม แล้วท้ายที่สุดพอเกิดเหตุการณ์แล้วนี่นะ อย่าบอกว่าเราวางแผนดีแล้ววางแผนดีแล้วจะเกิดปัญหาแบบบ่อบำบัดน้ำเสียของด่าน หรือเกิดปัญหาเนี่ยนะครับ ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติที่มีระบบการจัดการที่ไม่ถูกต้อง ก็แค่กองเกลือเนี่ยนะครับปริมาณไม่เท่าไหร่เชียงใหม่คนตกใจกันทั้งเมือง ประโคมโหมข่าวกันใหญ่โตแต่โพแทสนะครับไม่รู้กี่ล้านล้านเท่า นะครับ และความเค็มก็มากกว่า หลายสิบสิบเท่าเลยนะครับ ปริมาณเหล่านี้ครับที่จะทำปัญหาให้เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นการฆ่าเกษตรกรไม่ได้ช่วยเกษตรกร มันเอารายได้เข้ามาเนี่ยนะครับมีมูลค่า2 จุดล้านล้าน แต่มูลค่าที่เสียไปล่ะครับ มันอาจจะมากกว่า2 จุดล้านล้าน ถ้าไม่มีการวางแผนเตรียมการกันอย่างมีระบบ การบอกอนุมัติต้นปีกลางปีปลายปีอย่างละนี่นะครับ1แห่ง1แห่ง3แห่งเนี่ยนะ แล้วก็พอใจกับปริมาณนี้ แต่ต้องอธิบายคนไทยรับทราบก่อนว่า เรามันมีมาตรการกันอย่างไร และถ้าผิดพลาดนั้นจะหยุดยั้งกันอย่างไร และความเสียหายจะเกิดขึ้นนั้น นะครับใครจะเป็นคนรับผิดชอบ นะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องการขัดขวางความเจริญของประเทศ แต่เป็นการป้องกันความหายนะของประเทศต่างหากพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงที่สอง รองวิษณุก็บอกว่าวิธีการแก้ไขปัญหาก็จะเริ่ม ด้วยมาตรการป้องปรามปลูกจิตสำนึกปราบปราม ประชาสัมพันธ์หรือ4 ป.นะครับ นี่ก็ว่าไปนะครับเป็นทฤษฎี และก็ที่ประชุมมีมติ ว่าในการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างรายใหญ่และรายสำคัญ ควรทำข้อตกลงระหว่างหน่วยงานรัฐกับผู้รับจ้างเรียกว่าข้อตกลงว่าด้วยคุณธรรม เป็นสัญญาอีกฉบับหนึ่งแนบไปในสัญญาในการจัดซื้อจัดจ้างที่คู่สัญญาต้องลงนาม เพื่อสร้างหลักประกันว่าจะไม่โกงสร้างความโปร่งใสทุกขั้นตอน ในข้อตกลงฉบับนี้จะมีทีมจากภาคเอกชนและสาธารณชน ที่คัดเลือกกันมาเป็นตัวแทนประชาชน 4-5 คนเป็นผู้สังเกตการและติดตาม สามารถซักข้อ สงสัยนำมาเปิดเผยสาธารณชนได้ ส่งผลให้โอกาสการทุจริตเกิดขึ้นยากโดยจะนำร่อง2โครงการ 1 โครงการจัดซื้อรถเมล์ NGV 2 โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยาย และทีมงานดังกล่าวนะครับหากพบความไม่ชอบมาพากล สามารถรายงานไปยังผู้บังคับบัญชารวมถึงนายกได้ หากพบว่าผิดจริงมีโทษวินัยและโทษ โดยการส่งเรื่องให้ปปท.และปปช.รับไปดำเนินการ น่าสนใจครับ ว่า คณะนี้นะครับชุดนี้ได้คิดที่จะทำสัญญาข้อตกลงว่าด้วยคุณธรรม และก็สามารถนี่นะครับ มีตัวแทนประชาชนเข้าไป สามารถซักถามข้อสงสัยนำมาเปิดเผย ต่อสาธารณชน นะครับส่งผลให้โอกาสนี่นะครับการทุจริตเกิดขึ้นได้ยาก และก็ยกตัวอย่าง นะครับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน และโครงการจัดซื้อรถเมล์ NGV ผมเองเห็นอย่างนี้ครับว่า ความจริงนะครับต้องทุกโครงการ เรื่องรถเมล์เจวีรถไฟฟ้าสีน้ำเงินนั้น ถ้าให้ประชาชนเนี่ยนะครับกระบวนการเข้าไปตรวจสอบกันจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเรื่องหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับ ที่ได้มีการดำเนินการก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีสัญญาว่าด้วยคุณธรรมนั้น ผมเองก็อยากจะได้ฟังจากรองวิษณุว่า โครงการขนาดใหญ่ และนี่นะครับ เป็นรายสำคัญ ควรจะเปิดเผยให้กับประชาชนเขารับทราบ เช่น การทำ MOU เรื่องรถไฟ ระหว่างเนี่ยนะครับ ไทยกับจีนนั้น เป็นอย่างไร ไม่ได้มีการขัดขวางความเจริญเติบโตการพัฒนาของประเทศ แต่เราเห็นนะครับบทเรียนจากประเทศเพื่อนบ้าน ในการเนี่ยนะครับ ที่จะมีการทำ MOU และก็มีปัญหากรณีผลประโยชน์ เรื่อง ที่สองข้างทางรถไฟ บางประเทศถูกเสนอเนี่ยนะครับ ว่าไอ้สองข้างทางนั้น นะครับนับปีกซ้ายปีกขวาไปปีกละ5 กิโลเมตร เป็นสิทธิเนี่ยนะครับของผู้ได้รับการประมูล เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อสงสัยกันมากมาย ซึ่งผมเองก็ไม่เชื่อว่าประเทศไทยจะเกิดสิ่งเหล่านี้ บางประเทศเป็นข่าวถึงขนาดว่า คนงานนี่นะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับขนมาจากจีนหมด แล้วก็เสร็จแล้วก็คนงานทำเสร็จก็ไม่กลับอยู่สองข้างทางพาครอบครัวมา ผมก็ไม่เชื่ออีกนั่นแหละว่าประเทศไทยจะทำอย่างนั้นได้ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเมื่อคนไทยไม่เห็น MOU ก็มีข้อสงสัย เพราะฉะนั้นจะเมื่อ จะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลเอง และเมื่อรองวิษณุเนี่ยนะครับเปิดเรื่องข้อตกลงว่าด้วยคุณธรรม เรื่องนี้ไม่มีอะไรเสียหายเลยเพราะว่าถึงอย่างไรในวันหน้าเนี่ยนะครับ คนไทยก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้ว ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจะแลเห็นเนี่ยนะครับว่า MOU นะครับข้อตกลงเนี่ยนะครับ ประเทศไทยได้อะไรเสียอะไร ประเทศจีนได้อะไรเสียอะไร หลักการความเสมอภาคคืออะไร อะไรที่กระทบ นะครับ ต่อประเทศไทยบ้าง ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์กับรัฐบาล และจะเป็นประโยชน์กับประชาชน เพราะว่าเรื่องนี้นั้นเนี่ยนะครับ ถ้าประชาชนไปรู้เองเข้า และข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับประชาชนตกใจ ไม่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลเนี่ย หรือแม้กระทั่งว่ารัฐบาลชุดนี้ไปแล้วก็ตาม ยิ่งเนี่ยนะครับไม่เป็นประโยชน์ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการเริ่มต้น เรื่องคุณธรรมนะครับที่จะเปิดเผยเพื่อป้องกันการทุจริต ผมไม่ได้กล่าวหาว่าใครทุจริตอะไรนะ แต่เห็นว่านะครับเป็นสิ่งที่คนไทยพึงจะต้องรู้ในฐานะเจ้าของประเทศ ได้รถไฟมาดีแน่นอนครับ แต่ว่าเรื่องที่ไทยจะต้องเสียไปนั้นเนี่ย เราต้องเสียอะไรบ้าง เราได้อะไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และผมฝากรองวิษณุเนี่ยนะครับ เรื่องการจะจ่ายเงินค่าโง่บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน อยากให้นะครับมีการสืบสวนสอบสวน ในเรื่องของการต่อสู้คดี ซึ่งผมสงสัย ว่าวางแผนทำกันอย่างไร นะครับจนกระทั่งเรื่องที่ควรจะชนะกลายเป็นแพ้ เรื่องที่ทำถูกกลายเป็นฝ่ายผิด แล้วรัฐเนี่ยนะครับต้องจ่ายเงินกับสิ่งที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับเดิมจ่ายไป 20,000 กว่าล้านแล้ว แล้วยังจะต้องจ่ายร่วมอีก10,000 ล้านเป็น 30,000 ล้าน ทั้งที่เป็นความผิดของเอกชน แต่ว่าคนต่อสู้คดีเนี่ยนะครับมันไปทำลักลั่นตอนไหน จึงได้สร้างความเสียหายกับประเทศไทย และเวลานี้เนี่ยครับผมยังไม่ได้ยินเลยว่า จะมีการสืบสวนสอบสวนกันอย่างไร นะครับเพราะว่าถ้าการไปจ่ายเงินคนเขาสงสัยอีกว่าถ้าจ่ายเงินในขณะนี้เขาสงสัยจะไปแบ่งตังกันนะ แต่ว่าถ้ามีการต่อสู้คดีกันเพราะเอกชนผมเชื่อว่านะครับ แค่เขาไม่จ่ายตังค์เนี่ยนะครับที่ได้รับไป 20,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับก็บุญหัวแล้ว แต่ปรากฏว่านอกจากไม่ต้องจ่ายเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้รับโดยไม่ชอบไปแล้ว ยังได้ตังค์จากรัฐอีก จากเงินต้น 4,000 ล้านดอกเบี้ยอีก 5,000 รวมเป็น 9,000 กว่าล้าน และทำมาเป็นบุญคุณว่ากรมควบคุมมลพิษ นะครับช่วง 90 วันเนี่ยนะครับดอกเบี้ยวันละ2 ล้าน180 ล้าน นะครับไม่ต้องจ่าย ก็ได้ดอกเบี้ยมา 5,000 กว่าล้านแล้ว